เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตกับหวยเกษียณนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันฮะที่หลายๆคนสนใจแล้วก็รัฐบาลก็พยายามที่จะทำให้คนที่หลังจากเกษียณเนี่ยมีเงินออมนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ด้วยนะครับ โดยเรื่องของหวยเกษียณนะครับหวยเกษียณเนี่ยคืออะไรนะครับเขาบอกว่าตามหลักการแล้วเนี่ยคือการส่งเสริมการออมทรัพย์ของกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชเพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณนะครับ คนที่ซื้อได้มีใครบ้างนะครับ ก็จะมีสมาชิกกอชผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แล้วก็แรงงานนอกระบบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทีเดียวนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือซื้อสลากขูดดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันกอชนะครับ ขายใบละ 50 บาท ซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน ซื้อได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกา รางวัลที่ 1 เงินอยู่ที่ 1 ล้านบาทจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 2 เงินอยู่ที่ 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัล ผู้ที่ถูกรางวัลรับเงินได้ทันที เงินที่ซื้อสลากทุกบาทนะครับจะมีการถูกเก็บไว้ในบัญชีเงินออมของแต่ละบุคคล ผ่านกอช และจะสามารถถอนคืนได้ตอนอายุ 60 ปี เงินในบัญชีนะครับ เขาบอกว่าเงินในบัญชีเนี่ยได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนผ่านกอชด้วยก็คล้ายๆกับลักษณะของดอกเบี้ยอะไรแบบนี้ที่เราจะได้จากที่กอชเอาเงินเราไปลงทุนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็ในปีหน้าเนาะเราน่าจะได้หวยเกษียณแล้วก็ช่วงตุลาเห็นว่า 16 ตุลาก็จะเป็นการทดลองออกนะครับ ก็ให้เราลองซื้อดูอะไรประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะอีกไม่นานแล้วนะคะ